สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับกิ่งอีกแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับเครื่อง screw press เครื่อง screw press เขาทำงานยังไงนะคะ แล้วก็ใช้กับอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มะเหมี่ยว สารวณี มัทวานุกูลนะคะ เป็น sales engineer ดูแล product ของด้าน Environment ของบริษัทพรีเมียมนะคะ ก็วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาพบกับเครื่อง Dewatering Screw Press นะคะ หน้าตาเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เรียกสั้นๆว่าเครื่อง Screw Press หรือเครื่องรีดตะกอนเนาะ เครื่องรีดตะกอนที่ทุกท่านเห็นนะคะ material ทั้งหมดนะคะจะเป็น SS 304 ทนแข็งแรงนะคะ ทนกับงานน้ำเสียแน่นอนนะคะ จะเห็นว่ามาเป็น complete set เนาะสามารถยกไปตั้งหน้างานได้เลยนะคะ ก็จุดสำคัญจุดแรกเนาะตัว nameplate นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น HLDS-352 นะคะ ในที่นี้นะคะ352 ความหมายของเขาคือตัว 350 นะคะ ก็คือตัวความกว้างของเจ้าตัว screw press นะคะ ก็คือ 350 มิลนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูเนาะ ส่วนเลข 2 นะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงตรงนี้เลยค่ะ ตัวสกรูมาให้ 2 หัวนะคะมีตัวสกรูมาให้ 2 หัวเนาะ ก็เครื่องนี้นะคะก็สามารถรับ capacity นะคะได้อยู่ที่ dry solid ถึง 120 ถึง 200 กิโลกรัมต่อชั่วโมงเลยค่ะ เรื่องของระบบไฟฟ้าเนาะก็ total power ทั้งหมดจะอยู่ที่ 0.5 กิโลวัตต์นะคะ ไฟ 380 ถึง 400 โวลต์ 3 เฟสปกติเลยนะคะเดี๋ยวก็มาดูรอบๆกันเนาะ2หัวสกรูนะคะค่ะ ก็จุดน้ำเข้าเนาะก็จะเข้าช่องนี้นะคะ sludge inlet นะคะ ซึ่งเรามีสติกเกอร์บอกให้เนาะน้ำก็จะเข้ามาถังนี้นะคะ ถังนี้ก็ไหลแบบเป็น gravity ไปถังนี้เนาะถังนี้เรียกง่ายๆก็คือถังทวนตะกอน flocculation tank นะคะ แล้วในถังแรกนะคะจะเห็นว่ามันจะมีท่อด้านนี้นะคะ มีไว้สำหรับสารเคมีเข้านะคะ ก็คือจะมีป้ายให้เนาะเป็น polymer dosing เข้าตรงนี้เนาะเข้ามานะคะ เพื่อผสมกับน้ำเสียแล้วก็ไหลแบบ gravity เข้ามาในถัง flocculation tank เนาะเพื่อกวนนะคะ สารเคมีกับน้ำเสียเนี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกันเพื่อให้มันจับตัวเป็นก้อนนะคะ เพื่อง่ายต่อการรีดตะกอนนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในถัง flocculation tank กันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้างในก็จะมาพร้อมกับเขาเรียกว่าใบกวนนะคะเขาก็ทำหน้าที่อย่างที่บอกกวนน้ำเสียกับตัวโพลิเมอร์ให้เข้ากันเนาะพอกวนเสร็จนะคะ เขาก็จะส่งต่อไปที่ตัวสกรูนะคะ โดยจะมีอันนี้เขาเรียกว่าท่อเนาะมาให้นะคะ แบ่งเข้ามา 2 ช่องเนาะเพราะว่ารุ่นนี้มีสกรู2หัวนะคะ มาดู ด้านในสกรูกันดีกว่า ค่ะ ก็อันนี้คือด้านในของตัว screw press เนาะก็จะประกอบไปด้วยตัว ring นะคะ หรือวงแหวน ถ้ามองใกล้ๆจะเห็นว่าจะมีวงแหวนที่ยึดติดกับวงแหวนที่มันเคลื่อนที่ได้เนาะ เพื่อเป็นการสลับการทำงานนะคะ เมื่อน้ำเสียเข้านะคะ มันก็จะเคลื่อนที่เนาะไหลขึ้นไปนะคะ แล้วออกสู่ด้านหน้าเนาะแล้วก็ตัวน้ำใสเนี่ยนะคะ ก็จะตก ไหลลงสู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งลูกค้าจะเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นปล่องโล่งๆเนาะแล้วก็วนกลับไปที่ระบบบำบัดน้ำเสียเหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็จะเห็นว่าไอตัว moving ring เนี่ยมันมี2โซนเนาะเขาเรียกว่าโซนเปียกกับโซนที่อัดให้มันแห้งนะคะ เพราะว่าตัว moving ring เนี่ยมันจะ ยึดติดใกล้กันแล้วนะคะ แล้วก็ตะกอนเนาะก็จะถูกส่งออกไปด้านนอกนะคะ ก็ตัวตะกอนเนาะก็จะถูกบีบอัดจนมาถึงเขาเรียกว่าแผ่นจานนะคะ เพื่อบีบอัดให้ตะกอนเนี่ยเป็นตะกอนที่แห้งเนาะแล้วก็จะไหลลงนะคะ สู่ตัว อุปกรณ์รับตะกอนเพื่อนำไปกำจัดต่อไปค่ะ ก็ข้อดีของตัว screw press นะคะ อย่างที่บอกทุกท่านสงสัยว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันคืออะไรนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นสเปรย์นะคะว่าทำหน้าที่ในการฉีดล้างเนาะตัวเครื่อง screw press กรณีที่ลูกค้าไม่ใช้แล้วนะคะ สามารถตั้งได้นะคะ เรามีตัว timer ให้อยู่ในตู้ไฟฟ้านะคะ เป็นตัวใช้น้ำประปาธรรมดาเลย หรือใช้น้ำ reuse ของโรงงานก็ได้นะคะ เครื่อง screw press นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตู้ control นะคะ รุ่นนี้เราจะเรียกว่าเป็นแบบ push button เนาะก็มีปุ่มกดด้านหน้านะคะ สั่งauto run ได้ manual ได้นะคะ แล้วก็ด้านในของตู้เนาะก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัวนี่อินเวอร์เตอร์นะคะ มาให้ 3 เครื่องนะคะ เป็นยี่ห้อ Schneider เนาะเพื่อคุมตัวมอเตอร์ของถัง flocculation tank แล้วก็อีก 2 ตัวนะคะ จะคุมตัวมอเตอร์ของ ตัว screw press เนาะ ค่ะก็มาให้ครอบคลุมทั้งหมดระบบไฟฟ้านะคะ port สำหรับฝากพวก dosing pump polymer pump มีให้ทั้งหมดนะคะ ง่ายค่ะสำหรับงานติดตั้งง่ายเลยนะคะ อย่างที่บอก screw press มาเป็น complete set นะคะ สามารถยกไปตั้งหน้างานได้เลยนะคะ
และก็จบกันไปแล้วนะคะกับเครื่อง screw press เราได้เห็นหน้าตาเครื่อง screw press และกระบวนการทำงานของเขาแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพรีเมียมเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ